ทดลองฟังกับ Amarinbooks Podcast
สุสานสยาม ปราปต์เขียน บทที่หนึ่ง สยามติงสติวัตร ศุภมัสดุพระพุทธศรีศักราช สองพันหกร้อย เอ็กซ์ เอ็กซ์ ปีมะเมียโทศก วันพฤหัสเดือนหก แรมเก้าค่ำ เพลาสี่นาฬิกาห้าบาท ณ อาคารอำนวยการสยามอลังการ มหาสัปบุรุษรวบรวมกำลังหาร ตรึงเหตุระส่ำได้ในท้ายสุด หลังจากผู้ทรยศปลุกปั่น ไพร่ราบรุกรบ และจุดพระเพลิงหมายผลาญมหานาครให้ไหม้เป็นจุณไป ฝ่ายขบถแตกพระพ่ายย้ายจะแจ้น ที่ร่วงในแดนอัคคีก็มอดไปตามวิบาก หากถูกจับได้ก็หมายโทษชั่วโคตรชั่วเง่า มหาสัปบุรุษและพวกพ้องรุมเข้ากินเมือง มีข้าทาสเฟื่องคอยคุ้ม ตีรุมกลุ่มไพร่มิให้กำเริบการใหญ่เยี่ยงในการก่อน แลมหาสัปปุรุษแลวงญาติจึงวางบัญญัติเพื่อพิพากษาแลกระลาการใหม่หลายโกฏ รวมเรียกว่าแผนแม่บท สยามติงสติวัตร อันสมาชิกทุกคนต้องประพฤติตาม เพื่อความสันติ และหากคราใดอุบัติมีสงกา จุงผินหน้าพิษปฐพินทั่วนาคร รำลึกว่าผืนผักดำด่างหาความอุดมมิได้นั้น ก็ล้วนเกิดแต่ความวิบัติชิบหายของวิสัยขบถ พระเสื้อเมืองพระทรงเมืองจึงดลให้เวหาสเหนือสยาม ยังมีสีเสนอมชาติมาชั่วกาลนาน ปราดฟ้าฝนตกต้องตามฤดู ศุกร์ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ หนึ่งเดือนก่อนวันลงคะแนน เยรยงเงยขึ้นจากกระดานไฟฟ้าที่เปิดหน้าหนังสืออยู่ ปิดตา ขยับปากพึมพำท่องจำ แผนแม่บทสยามติงสติวัตรเป็นวิชาบังคับที่เด็กไทยต้องเรียนกันตั้งแต่ชั้นก่อนประถม เริ่มปูพื้นฐานให้ท่องจำว่าการเป็นเด็กที่ดีนั้นมีลักษณะอย่างไร สมาชิกโรงงานที่พึงประสงค์นั้นเป็นเช่นไร พอพื้นฐานแน่น ชั้นโตขึ้นจึงขยายไปท่องเนื้อความในแผนแม่บทข้ออื่นๆ เด็กสาวจำได้ว่ามีอยู่ปีหนึ่ง ข้อสอบกลางจากพวกฝาถังเคยถามว่า เราสามารถจำแนกสมาชิกโรงงานด้วยวิชาแผนแม่บทสยามติงสติวัตรได้หรือไม่ อย่างไร เป็นข้อสอบที่ได้รับการกล่าวขวัญเลยทีเดียว เพราะปกติ พวกฝาถังมักออกแต่ข้อสอบปรนัย นอกจากนั้น นักรณรงค์ฝ่ายซ้าย หรือที่ถูกเรียกกันว่ากลุ่มชังถัง ยังออกมาเคลื่อนไหวว่าข้อสอบดังกล่าว คือตัวอย่างชั้นดี อันชี้ให้เห็นถึงความไม่เท่าเทียมกันในสังคมของนครโรงงานแห่งนี้ ซึ่งแผนแม่บทสยามติงสติวัตรไม่เคยแก้ไขได้ตามเนื้อหาที่พยายามล้างสมองสมาชิกมาหลายสิบปี เมื่อไม่นานมานี้ เยรยงอ่านเจอข้อความดังกล่าวในโลกออนไลน์แล้วได้แต่ส่ายหน้า รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องไร้สาระและคิดเล็กคิดน้อย คำตอบของข้อสอบข้อนั้นง่ายมาก ใช่ เราสามารถจำแนกสมาชิกโรงงานด้วยวิชาแผนแม่บทสยามติงสติวัตรได้ โดยพิจารณาว่าใครท่องจำเนื้อความได้หรือไม่ สมาชิกที่ท่องจำได้ย่อมอยู่ในลำดับชั้นขยะทั่วไปขึ้นไป เด็กสาวเป็นขยะทั่วไป แต่หยิบแผนแม่บทมาทบทวนอีกที เพราะมันเบาที่สุดแล้วในจำนวน สามสิบเอ็ด วิชาในการสอบเอสกาดซึ่งจะมีขึ้นในเดือนหน้า โดยเฉพาะถ้าเป็นไปตามการเก็งข้อสอบของหลายๆสำนัก ปีนี้แผนแม่บทสยามติงสติวัตรน่าจะเป็นวิชาที่มาแรง ต้อนรับการลงคะแนนเสียงที่จะมีขึ้นในวันเดียวกับการสอบเอสกาด เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นกระชากสมาธิ เยรยงเปิดตา ก้มดูกระดานไฟฟ้าบนเตียงอีกครั้ง หน้าจอสามมิติแสดงภาพสัญลักษณ์ของแอบประเคนฉันพูดคุยออนไลน์ขึ้นด้านข้าง เพิ่งถึงบ้าน นั่นจากสุราลัย นี่ยังไม่ถึง กระปุกตอบ ไอ้เยียถึงแล้วอะดิ เยรยงขำคิก ตอบด้วยเสียงให้เครื่องพิมพ์เป็นข้อความอัตโนมัติว่า ใช่ อิจฉาพวกขยะทั่วไป สุราลัยบ่น เปล่า นั่นไม่ได้หมายความว่ากระปุกกับสุราลัยไม่สามารถท่องแผนแม่บทสยามติงสติวัตรได้ แม้สองคนนั้นมีผลการเรียนไม่ดีเท่าเยรยง แต่ก็ท่องกันได้ตั้งแต่ก่อนจบชั้นประถม มีผู้ศึกษาว่าที่แท้ขยะทั่วไปมีความหมายหลายมิติ แต่ละมิตินั้นมีทั้งทับซ้อนและเลื่อนไหล ใช้เปรียบเทียบต่างเกณฑ์ขั้นต่ำของผู้ที่สามารถท่องแผนแม่บทได้หนึ่ง บ่งบอกอาชีพของสมาชิกโรงงาน ซึ่งทำงานอยู่ในแผนกกำจัดขยะทั่วไปหนึ่ง แล้วยังหมายถึงสมาชิกที่อาศัยในหอพักรอบนอกของศูนย์กลางสยามอลังการอีกด้วย หอพักนี้แม้จะเก่าโทรม แต่ก็เป็นความฝันพื้นฐานของสมาชิกโรงงานสยามอลังการส่วนใหญ่ เพราะมั่นคงกว่า สะอาดกว่า ใกล้ตัวเมืองมากกว่า และปลอดภัยกว่าการอยู่ในบ้านเรือน ซึ่งก่อสร้างจากเศษขยะอย่างที่ชาวขยะเปียกอาศัยอยู่ เยรยงยอมรับว่าตั้งแต่ย้ายจากบ้านขยะมาอยู่ในหอพักนี้ ชีวิตของเธอดีขึ้นมาก โรงเรียนของเธอเป็นโรงเรียนชั้นดี ตั้งอยู่ค่อนเข้ามาใจกลางเมือง การมีบ้านใกล้โรงเรียนจึงย่นระยะเวลาเดินทางอักโข คะแนนสอบของเยรยงไม่เคยตกจากสามอันดับสูงสุดอีกเลย เพราะเธอไม่ต้องเสียเวลาและเหนื่อยกับการเดินทาง แล้วการนั่งอ่านหนังสือเงียบๆในห้องพักก็รู้เรื่องกว่าการยืนอ่านบนรถประจำทางตั้งเยอะ ทั้งที่คิดอย่างนั้นกลับตอบเพื่อนไปว่า ท่านก็อ่านหนังสือบนรถไปพลางก่อนสิมิพักประเดี๋ยวจักถึงเรือน โอ้ย สุราลัยส่งภาพกระติกเกอร์รูปแมวโวยวายมาให้ คุยกับเพื่อนมึงเลิกใช้ภาษาห่านี่สักที โทษโทษ เยรยงหัวเราะ ก็มันชิน แผนแม่บทสยามติงสติวัฒน์แนะนำให้สมาชิกโรงงานใช้ภาษาเขียนและภาษาพูดแบบสุภาพ เป็นภาษาที่มีถ้อยคำและจังหวะไพเราะ แสดงถึงอารยธรรมอันรุ่มรวยของคนไทย คำต่างชาติทั้งหลายที่ไม่มีคำแปล แม้จะใช้ทับศัพท์ แต่ก็แผลงอย่างอนุรักษ์คำไทยไว้ อาทิ เอสกาด ย่อมาจาก เอส แคส ออนไลน์ มาจากออนไลน์ แอบประเคนฉัน มาจากแอปพลิเคชัน หรือกระติกเกอร์ มาจากสติกเกอร์ แม่กับพี่ชายเป็นคนปลูกฝังให้เยรยงอ่านและใช้ภาษาดังกล่าวจนชิน อาจเพราะทั้งคู่โตมาในยุคที่สังคมโรงงานเคร่งครัดกว่านี้ ว่ากันว่าหน่วยงานของพวกฝ่าถัง เคยเรืองอำนาจจนสามารถสอดส่องโลกออนไลน์ได้โปร่ง สมาชิกที่มีท่าทีขัดขืนต่อคำแนะนำในแผนแม่บทจะถูกเชิญไปเรียกสติ แน่นอนว่าการใช้ภาษานอกตำราก็อาจเป็นหนึ่งในนั้น สมัยที่เยรยงยังเด็ก สมาชิกบางรายถึงกับต้องลอบใช้แอบประเคนฉันใต้ดิน เพื่อคุยกันด้วยภาษาพูดปกติเลยทีเดียว ไม่ทันเจรจาอะไรมากกว่านั้น เสียงเปิดประตูก็พลันดังแทรก นั่นไง เสียงผู้เป็นแม่ลอยตามมา มัวแต่เล่นกระดานแล้วจะสอบได้ไหมเนี่ย นางโฉมยงแม่ของเยรยงอยู่ในชุดเครื่องแบบของแผนกกำจัดขยะเปียก เพิ่งเลิกงานและเดินทางกลับมาถึงที่พักด้วยสภาพผมกระเซิงและหน้าดำมันแผลบ เสื้อแขนยาวและกางเกงขายาวสีเหล็ก ตัดเย็บด้วยผ้าใยสังเคราะห์ ซึ่งได้จากการรีไซเคิลเศษขยะในแผนกนั่นเอง ก่อนนั้น ครั้นได้เสื้อตัวใหม่รายสามปี นางโฉมยงกับสามีจะผลัดชุดเครื่องแบบเก่าเป็นชุดอยู่บ้าน เป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายไปในตัว เพราะแรงงานแผนกขยะเปียกได้รายรับไม่มาก เดี๋ยวนี้ฐานะของครอบครัวดีขึ้นหน่อย เพราะลูกชายเรียนจบและได้งานมั่นคง แต่นางโฉมยงกับสามีก็ยังติดนิสัยมัธยัสถ์ไม่ยอมเจียดเงินซื้อเสื้อมือสองจากชนชั้นขยะรีไซเคิลแบบที่ชาวขยะทั่วไปนิยมกัน สุรามันเพิ่งทักมาเอง หนูก็อ่านหนังสือตลอดแหละแม่ เยรยงตอบมารดา ลุกมาเกาะแขนพนอ เด็กสาวรู้ว่าสถานการณ์ของแม่และพ่อตรงข้ามกับเธอ การย้ายที่อยู่ช่วยให้เธอเดินทางสะดวก แต่พ่อแม่ต้องทุลักทุเลไกล แผนกขยะเปียกที่ทั้งคู่ทำงานอยู่ด้วยกัน ตั้งห่างออกไปรอบนอกตัวเมืองโรงงาน ในแต่ละวัน พ่อกับแม่ต้องโหนรถประจำทางแบบร้อน นานกว่าสามชั่วโมงทั้งขาไปขากลับ พี่ชายยุให้ทั้งคู่ลองหางานใหม่ในแผนกขยะทั่วไป ซึ่งอยู่ใกล้เข้ามา ถึงกระนั้นเป็นที่รู้กันว่าแม้ความน่าเชื่อถือของการงานลูกชายจะช่วยเพิ่มโอกาส แต่อายุพ่อกับแม่ก็ล่วงเลยจนยากจะมีใครรับเข้าเป็นพนักงานใหม่แล้วโดยเฉพาะในแผนกชนชั้นที่สูงขึ้นกว่าเดิม อ่านให้มันจริงเถอะ แม่ยังบ่น แม้สัมผัสของลูกจะทำให้เสียงอ่อนลงหน่อย ดูพ่อกับแม่เป็นตัวอย่าง เอ็งอยากลำบากอย่างนี้หรือเปล่า เยรยงรู้ นี่แหละเหตุผลที่พ่อแม่เคี่ยวเข็ญเธอกับพี่ให้ตั้งใจเรียนเสมอมา พ่อแม่เชื่อว่าการศึกษาเป็นหนทางเดียวที่จะช่วยยกระดับความเป็นอยู่ของครอบครัว นับว่าโชคดีที่ทั้งเยรยงและยันยงพี่ชายต่างก็รักดีทั้งคู่ เยรยงได้คะแนนเป็นอันดับต้นๆของชั้นเรียนเสมอ เธอสอบเข้าโรงเรียนมัธยมชั้นดีได้ตั้งแต่ม.ต้น ถึงตอนนี้ก็มีความหวังว่าจะเข้ามหาวิทยาลัยชั้นดี และจบออกมาได้การงานที่ดีในอนาคต ข้างยันยงแม้จะไม่หัวดีเท่าน้อง แต่ก็ประคองตัวอยู่ในชั้นแนวหน้า สอบเข้าโรงเรียนรักษาความปลอดภัยได้ตั้งแต่ม สี่ ทำให้พ่อแม่ประหยัดเงินค่าเล่าเรียนลูกไปได้หนึ่งคน แถมยังมีเงินเดือนจากโรงเรียนรักษาความปลอดภัยมาจุนเจือคนในบ้านตั้งแต่ตอนนั้น วันนี้มีอะไรกินจ้ะแม่ เอ็งอาบน้ำแล้วปล่อยมือเถอะ ตัวเหนียวเหนียว แม่ปัดมือเธอ หมุนตัวเพื่อเดินนำออกมาจากห้องนอน วันนี้ยายสมหมายแกทำแมลงสาบทอดสักที ตื้อหลายวันและเลยยอมใจอ่อน แมลงสาบทอดมันแพงกว่าเอาไปทำแกง ขายลำบาก เป็นตัวนิ่มหรือเปล่าแม่ ใช่สิ แกเลือกมาแต่พวกที่เพิ่งลอกคราบ ทอดกับเกลืออร่อยกว่า แล้วก็มีปักปักด้วย แต่ปักปักมัน ปักปักคือรายการอาหารหลักของชาวขยะเปียก ผู้ปรุงจะแสวงเศษอาหารจากกองขยะ โดยเฉพาะกระดูกไก่ติดเนื้อ นำมาล้างน้ำหลายๆครั้งแล้วตั้งไฟ คลุกกับน้ำปรุงรสมะเขือเทศในกระทะ น้ำปรุงรสจะช่วยให้รายการอาหารนี้กลายเป็นจานโอชา ทั้งยังบรรเทากลิ่นกองขยะให้เจือจางลงอีกด้วย อย่างไรก็ตาม ข้อมูลจากเครือข่ายสมองกลทำให้เยรยงรู้ว่า วัตถุดิบจากกองขยะเป็นอันตรายต่อสุขภาพ ทั้งยังก่อให้เกิดโรค แม้แต่ในประเทศที่โรงงานของพวกเธอตั้งอยู่ ก็รณรงค์ไม่ให้ประชากรของพวกเขากินของเหล่านี้ เด็กสาวจึงเตือนพ่อกับแม่หลายทีว่าให้พยายามหลีกเลี่ยง รู้ แม่ลงเสียงหนัก แต่ยายสมหมายยืนยันว่าไม่ได้เอามาจากกองขยะ แกว่าไปรับเศษอาหารจากร้านเหลาของพวกรีไซโก้ แล้วไป ลูกสาวอุบอิบ อันที่จริงเธอก็คิดถึงรสชาติของปักปักซึ่งห่างลิ้นไปนาน ก้าวเดียวจากห้องนอนก็ถึงส่วนกลางห้องพัก พื้นที่ไม่กว้างในส่วนนี้มีข้าวของกองสุมริมผนังเป็นระเบียบ กลางวันจะใช้นั่งเล่นหรือรับประทานอาหาร หากเป็นคืนที่ยันยงกลับบ้าน พี่ชายจึงจะกางฟูกออกมานอน อุทิศห้องนอนห้องหนึ่งให้เธอ อีกห้องให้พ่อกับแม่ มีห้องน้ำเล็กๆ และพื้นที่ส่วนครัวเล็กยิ่งกว่าอยู่ตรงระเบียง เวลานี้พ่อถอดเสื้อเหลือแต่ร่างผ่ายผอม แขนยาวลีบจนเห็นกระดูกปูดโปนเป็นช่วงๆ กำลังสะบัดผ้าปูรองเปื้อนลงพื้น ครั้นเห็นเธอกับแม่ก็หันมายิ้มให้ จนเห็นฟันที่ผุเหลืองอ๋อยเหลืออยู่แค่ไม่กี่ซี่ ขนจมูกของพ่อยาวแลบออกมา ผิวหน้าก็คล้ำกร้านเป็นริ้วรอยสารพัด ถึงกระนั้นก็เป็นยิ้มที่สดใสสวยงามเสมอในสายตาของเยรยง ว่าง่าย ได้กลิ่นปักๆแล้วล่ะสิ ไม่ใช่ฝีมือพ่อนะ ว่าแล้วคนพูดก็พยักพเยิดไปทางแม่อย่างรู้กัน เดี๋ยวเถอะพ่อ แม่หัวเราะ เยรยงมีรูปลักษณ์ต่างจากพ่อแม่และพี่ไปไกล ในขณะที่คนทั้งหมดผอมคล้ำ ค่อนข้างสูง เธอกลับอวบขาว และมีแนวโน้มว่าจะไม่สูงมากไปกว่านี้ ทั้งที่ก็ไม่สูงอยู่แล้ว อาจเพราะตลอดมา เธอแทบไม่ต้องขยับตัวหรือออกแรงมากมาย พ่อแม่ทำเพื่อเธอและพี่ชายทุกอย่าง เยรยงไม่เคยต้องใช้แรงงาน ไม่ต้องทำอาหารหรือทำความสะอาดบ้านอย่างสุราลัย ไม่ต้องช่วยที่บ้านเลี้ยงน้อง เลี้ยงหลานอย่างกระปุก หน้าที่ของเธอมีเพียงตั้งใจเรียนหนังสือ ครั้นรับผิดชอบมันได้ดี พ่อกับแม่จึงให้รางวัลเป็นความสุขสบายเท่าที่จะเทิดทูนได้ เพื่อนบ้านตั้งแต่สมัยที่ยังไม่ย้ายมาอยู่ที่นี่ ค่อนขอดพ่อแม่ว่าเลี้ยงลูกเป็นสำลี ทั้งที่พ่อกับแม่เป็นถ่าน แต่ทั้งคู่ก็ไม่เคยใส่ใจ หนูช่วยจ้ะ เยรยงมักเป็นฝ่ายอาสาเอง เด็กสาวนั่งลงข้างพ่อ ยกมือป้อมขาวดูนุ่มนิ่ม ขึ้นจับผมดำสั้นเติบปลายงอนน้อยๆขึ้นทัดหู ช่วยพ่อแกะปิ่นโตออกจากเถา ครั้นยกปิ่นโตขยับก็ถึงกับอ้าปาก โหหนัก วางเถอะหน้า เรามันไม่ค่อยมีแรง พ่อหัวเราะเอ็นดู พ่อรู้ว่าเองชอบซดน้ำปักๆ ก็เลยขอมาเยอะๆน่ะ ไหนว่าแม่จัดการไง พอลูกสาวแซงคอนให้ พ่อก็รับไม้ต่อ โดยตะปบปากตัวเองร้องอุ๊ย เยรยงขำคิก ทีหลังให้หนูเป็นคนซื้อกับข้าวเข้าบ้านดีกว่านะ โรงเรียนอยู่แค่เนี้ย พ่อกับแม่จะได้ไม่ต้องถือของหนักนานๆ พ่อส่ายหน้า โรงเรียนเองมันอยู่เกือบจะกลางเมืองแล้วลูกเอ้ย แถวนั้นของแพง แต่เดี๋ยวนี้บ้านเราก็พอมีเงินแล้ว แน่ แม่ส่งตาเขียว เริ่มติดนิสัยคนเมืองมาจนได้ แม่อีหนูก็ พ่อเป็นคนไกล่เกลี่ยทุกที ลูกมันรักเราน่า พ่อกับแม่ก็กลัวหนูลำบากใช่ไหมล่ะ ลูกสาวอ้อนเข้าซุกพ่อ นายยุทธยกแขนโอบศีรษะลูกสาวไว้ ใช้ฝ่ามือแข็งเป็นไตตีหน้าผากเยรยงเบาๆอย่างรักใคร่แทนคำตอบ จ้า แม่ขานเสียงยาว ลุกไปหยิบขันใส่น้ำบุบปู้มาวางข้างวงข้าว น้ำสะอาดเป็นของหายากในอาณาเขตไพศาลของโรงงานนี้ เฉพาะในตัวเมืองมีแม่น้ำสายเดียวไหลผ่าน แต่ทั้งสายก็เป็นสีเดียวกันกับพื้นดิน ดำด่างเหมือนถ่านคลุกเถ้า แถบชุมชนของพวกขยะรีไซเคิลมีแผนกกลั่นน้ำสะอาดไว้เจือจานสมาชิกโรงงาน ทว่าผลผลิตไม่เคยเพียงพอ พวกฝาถังเสียสละโดยยอมสั่งซื้อน้ำจากเขตนอกโรงงาน ไหนจะค่าสินค้า ค่าขนส่ง นับเป็นความใจกว้างที่พวกนั้นยอมรับภาระไว้กับตัว เพราะการใช้น้ำราคาแพงอย่างประหยัด เป็นการประชาสัมพันธ์ทฤษฎีพอเพียงในแผนแม่บทให้เห็นจริงอีกด้วย เรายังต้องระวังเรื่องใช้เงิน พ่อหันมาบอกเยรยง เศรษฐกิจไม่ดีขึ้นเลย พ่อกับแม่ก็อายุมากแล้ว ไม่รู้จะโดนให้ออกเมื่อไหร่ เยรยงเข้าใจ แม้พ่อกับแม่จะเพิ่งต้นเลขห้า ทว่าร่างกายทรุดโทรมเนื่องจากการใช้ชีวิต มองผิวเผินใครๆก็ต้องเข้าใจว่าย่างหกสิบเข้าไปแล้ว แต่เขาว่าหลังลงคะแนนครั้งนี้ทุกอย่างจะดีขึ้นนะพ่อ จะไปหวังอะไรกับของพรรค์นั้น พ่อพูดยังไม่ทันขาดคำแม่ก็ว่า พอแล้วพอแล้ว คดข้าวเถอะนะ ปักปักยังร้อนๆ แต่หัวข้อที่แม่ไม่ยอมให้พูดถึงนั่นร้อนกว่า เยรยงยอมหุบปากลงแต่โดยดี กระดานไฟฟ้าคืออุปกรณ์ที่สมาชิกโรงงานมีติดตัวกันเกือบทุกคน ทำจากวัสดุในกลุ่มปริเมตที่มีความยืดหยุ่นสูง ขนาดมาตรฐานมีความสูง สามสิบแปด กระเบียด กว้าง ยี่สิบเจ็ด กระเบียด ได้ข่าวว่ารุ่นล่าสุด บางแค่ราวๆ หนึ่งจุดสาม หุน และหนักไม่เกิน ยี่สิบห้า บาท แต่แผ่นที่เยรยงใช้นั้นตกรุ่นไปแล้ว หนาตั้งเกือบ สอง หุน แถมหนักขึ้นมาแตะ ยี่สิบแปด บาท แต่ก็ยังรองรับระบบปฏิบัติการได้ดี ความเร็ว หน่วยความจำ เวลาพับหรือม้วนเก็บก็ยังไม่มีปัญหา สมาชิกโรงงานใช้กระดานไฟฟ้าทำกิจกรรมเกือบทุกอย่างในชีวิต ทั้งหาและเก็บข้อมูล จ่ายเงิน ติดต่อสื่อสาร กิจกรรมสันทนาการ ตลอดจนอ่านหนังสือ ขณะนี้หน้าจอของเยรยงถูกแบ่งเป็นสองส่วน ส่วนหนึ่งคือหนังสือเรียนพิเศษวิชาตรรกะในอตรรกศาสตร์ อีกส่วนคือแอปประเคนฉันสุโนก ซึ่งเป็นสังคมออนไลน์ที่ได้รับความนิยมในหมู่คนรุ่นใหม่อย่างสูง มีรูปนกสีขนคอนางยูงเป็นสัญลักษณ์ ผู้ใช้จะประกาศความคิดเห็นลงสั้นๆ แต่ละประกาศไม่เกินจำนวนตัวอักษรที่ทางแอปประเคนฉันอนุญาต ประกาศที่แสดงขึ้นบนหน้าจอนั้น ขึ้นอยู่กับว่าผู้ใช้จะติดตามใคร หรือหัวข้ออะไร เยรยงติดตามดาราหนุ่มชื่อดังจากฝั่งเมียงมาเป็นหลัก แต่เพราะสถานการณ์ทางการเมืองที่เริ่มร้อนขึ้นทุกที ช่วงหลังนี้จึงมีประกาศมิพึงประสงค์แสดงขึ้นมาให้เห็นบ่อยๆ ประกาศที่เด็กสาวอ่านอยู่นี้ ปั้นมาจากเครือข่ายข่าวออนไลน์ หัวข้อว่า ผู้รณรงค์คว่ำบาตรแผนแม่บทสยาม ต้องคดีเน่งอำยวนบอมิยื่นภาษี อีกหนึ่งกรลาการไม่รับอุทธรณ์คดียุบกิจการอีกหนึ่ง เจ้าของประกาศเพิ่มความเห็นส่วนตัวลงไปว่า เหี้ย จ้องจะตัดขากันทุกทาง เอาละครับ วันนี้พอแค่นี้ กลับบ้านควรทบทวนข้อสอบบ่อยๆ อตรรกศาสตร์เป็นวิชาที่ต้องใช้ความเชี่ยวชาญ ไม่ใช่อยู่ๆจะคิดขึ้นมาเองได้ลอยๆ ยิ่งฝึกจะยิ่งทำได้ไว แล้วเจอกันคาบหน้าครับ สิ้นเสียงนั้น ภาพโฮโลแกรมร่างของอาจารย์หนุ่มสอนพิเศษชื่อดัง ที่ยืนลอยอยู่เหนือเก้าอี้ฟังบรรยายทุกตัวในห้องเรียนก็ดับหายไปพร้อมกัน เสียงเก็บข้าวของ ลุกยืน เลื่อนเก้าอี้ และเสียงพูดคุยของนักเรียนในห้องขนาดกว้างเริ่มดังจากมุมนั้นมุมนี้ รำคาญอีพวกเด็กห้องสดตอบไว สุราลัยบ่นหลังจากลุกยืนเข้าแถวเราออกจากห้องเรียน กูรู้ค่ะว่ามึงเป็นพวกฝาถังการศึกษาดี พร้อมลงสนามรบ แต่ไม่ต้องยกมือตอบข้อสอบไวจนเด็กห้องวิดีโอจิตแตกแบบนี้ก็ได้ สุราลัยหมายถึงเด็กนักเรียนในห้องเรียนที่ใช้ถ่ายทำภาพเคลื่อนไหวการสอนเมื่อครู่ ไม่รู้กี่ทศวรรษแล้วที่การเรียนพิเศษผ่านหน้าจอเช่นนี้มีขึ้น เด็กฐานะดีจะมีสิทธิ์เลือกเข้าไปเรียนในห้องเรียนสด ซึ่งค่าเรียนแพงกว่า ได้เจอได้ถามครูผู้สอนตัวเป็นๆในห้องถ่ายทำ ขณะที่เด็กฐานะด้อยลงมาจะได้เรียนแค่ในห้องภาพเคลื่อนไหวเช่นนี้ อันที่จริง ผู้สอนที่มีชื่อเสียงหลายรายเคยพยายามใช้วิธีให้นักเรียนเรียนผ่านหน้าจอกระดานไฟฟ้าที่ไหนก็ได้ แต่มีพวกหัวใสแอบทำซ้ำและแพร่ภาพเคลื่อนไหวว่อนในโลกออนไลน์ ท้ายสุดจึงต้องกลับมาใช้วิธีให้เรียนในอาคารหรือสถานที่ที่สามารถควบคุมได้เท่านั้น ผู้ปกครองส่วนใหญ่ไม่ชอบใจที่ถูกผลักภาระค่าใช้จ่ายการเดินทางและค่าเช่าสถานที่เรียนเช่นนี้ อย่างไรก็ดี เด็กจากระดับขยะทั่วไปลงไปมักพึงใจ เพราะที่เรียนพิเศษส่วนใหญ่อยู่ในอาคารค่อนข้างดี ได้รับการปรับปรุงเพื่อป้องกันสิ่งรบกวนนานา โดยเฉพาะกลิ่นขยะ ซึ่งเด็กเหล่านี้ต้องเผชิญอยู่แทบจะตลอดเวลา การได้ออกมาเรียนข้างนอก นอกจากได้เปิดหูเปิดตา ยังช่วยให้นักเรียนมีสมาธิมากขึ้นด้วย กระปุกขยับแว่น ยิ้มจนตาหยี เห็นลักยิ้มเล็กๆตรงมุมปากด้านล่าง ระหว่างไหลตามออกมาถึงด้านหน้าประตูห้องเรียน เราเห็นเยียมันทำข้อสอบเสร็จไวกว่าพวกในภาพเคลื่อนไหวนั่นอีก โอ้ย สุราลัยร้องเสียงดัง ถ้าจะยิ่งหงุดหงิด เพราะเป็นสาวร่างใหญ่คล้ายหมีขาวที่สูญพันธุ์ไปแล้ว กว่าจะพ้นกลุ่มคนมาได้ก็ลำบากเต็มที เยริยงรีบยกมือแตะริมฝีปาก พยักพเยิดไปทางด้านหลัง เด็กหนุ่มรายหนึ่งซึ่งเพิ่งก้าวออกจากห้องเรียนเช่นกันกำลังหันมาทางนี้ เขาสนใจแกหรือไง สุราลัยประชดเสียงไม่เบานัก ผู้ชายหน้าตาดีๆอย่างนั้นจะมาสนใจพวกเราหรอ กระปุกหัวเราะอย่างคนอารมณ์ดี ที่จริงเด็กหนุ่มรายนั้นไม่ถึงกับหน้าตาดี แต่เพราะมีรูปร่างสูง บุคลิกเยี่ยม ถึงหน้าตาจะเรียบๆ แต่มองรวมๆแล้วกลายเป็นดูดีไปโดยปริยาย เจ้าตัวเสใบหน้าไปทางด้านหลัง คล้ายเขินที่ถูกจับได้ว่าแอบมอง ไม่ช้าก็มีใครบางคนก้าวตามออกมาจากห้อง เจ้าตัวรีบเข้าไปช่วยพยุง ระยะที่อยู่ไม่ไกลทำให้เยรยงได้ยินเสียงทุ้ม ไหวหรือเปล่า ผู้ถูกถามเป็นเด็กสาวใส่แว่นหนาเตอะ รูปร่างผอมบาง ใบหน้าอันเต็มไปด้วยผื่นสิวดูซีดเผือดจวนจะเขียว ตาปรือ ริมฝีปากเริ่มกลายเป็นสีม่วง ปวดเยี่ยว เสียงของสุราลัยดึงความสนใจกลับมา ไปเยี่ยวกัน ไปดิ ดูก็รู้ว่ากระปุกไม่ได้ปวด แต่เป็นคนว่าง่ายมากกว่า ระหว่างที่กำลังจะเดินตามเพื่อนไป เยรยงถูกรั้งไว้จากเสียงทุ้มเดิม เธอ เด็กสาวร่างอวบหันไปงงงวย เจ้าของเสียงต้องก้มหน้าลงมาเพื่อพูดกับเธอ ใบหน้าเรียวยาวตัดผมทรงนักเรียน เสื้อผ้าค่อนข้างเก่า มีตัวอักษรภาษาอังกฤษ แสดงว่าน่าจะเป็นมือสองจากต่างชาติ แบบเดียวกับที่พวกขยะทั่วไปชอบใส่ แต่รูปแบบเข้ากับเจ้าตัวทำให้ชวนมอง แขนยาวข้างหนึ่งกำลังประคองเด็กสาวหน้าซีด ว่างไหมช่วยทีสิ ว่าพลางเด็กหนุ่มหน้ายาวพยักไปยังคนป่วย และยกมืออีกข้างที่ถือของพรุงพรังให้เยรยงดู คงทั้งของตัวเองและคนที่พยุงมาด้วย ไม่ต้องให้ถาม เจ้าตัวพูดต่อ พยุงคนนี้ไปส่งที่รถไฟฟ้าที ของมันเยอะเราพาไปไม่ไหว ไม่ใช่เพื่อนเรานะ สุราลัยปากไว ไม่ใช่เพื่อนเราเหมือนกัน เด็กหนุ่มตอบ แต่เห็นชัดว่าไม่ได้โต้ ถึงอย่างไรสุราลัยก็ยังหน้าหงิก อุบอิบ แล้วทำไมไม่ไปเรียกคนอื่นวะ เราช่วยละกัน เยรยงสรุปอย่างคนใจกว้าง หันบอกเพื่อน พวกแกไปเข้าห้องน้ำก่อน แล้วไปเจอกันข้างหน้าตึก แค่ส่งให้รปภของรถไฟฟ้า เดี๋ยวเขาก็คงช่วยต่อเองใช่ไหม ใช่ เด็กหนุ่มตอบ ถ้าไม่ไหว รถไฟฟ้าก็มีห้องพยาบาลด้วย ตึกเนี้ยไม่มี ด้วยเหตุนี้ เยรยงจึงแยกจากเพื่อน เด็กสาวเข้าประคองผู้ป่วยแทน ปล่อยให้ฝ่ายชายหิ้วข้าวของก้าวนำไปลำพัง ลงจากอาคารเรียนต่อไปยังสถานีรถไฟฟ้าซึ่งอยู่ด้านหน้า ถึงแม้ละแวกนี้จะอยู่รอบนอกใจกลางโรงงาน แต่อาคารส่วนใหญ่ก็ยังก่ออิฐถือปูนอย่างดี ขยะมูลฝอยทั้งหลายถูกโกยไปทับถมเป็นภูเขาตามที่ว่างระหว่างอาคาร พอให้เห็นพื้นถนนแตกระแหงและมีสีดำด่างอันเกิดจากการเผาเมืองโดยพวกขบฏเมื่อการก่อน ข้างถนนมีผู้สัญจรไปมาทั้งเดินเท้าและอาศัยยวดยานบนท้องถนน ส่วนใหญ่เป็นรถยนต์และรถประจำทางบูโรทั่ง บางคันเห็นชัดว่าประกอบขึ้นจากโครงเก่าหรือเศษขยะ รถพวกนี้แม้ใช้พลังงานไฟฟ้า ทว่าครั้นล้อบดถนน ฝุ่นละอองก็จะคลุ้งขึ้นมาจนเหมือนทั้งเมืองตกอยู่ในหมอกจางๆ ยากจะมองฝ่าไปเห็นรายละเอียดของอาคารที่อยู่ฝั่งตรงข้าม เหนือถนนคือสถานีรถไฟฟ้าขนาดใหญ่ สภาพเก่าโทรม แต่ยังนับว่าเป็นสิ่งก่อสร้างที่ดูดีกว่าทั้งหมด ระหว่างช่วยพยุงก้าวขึ้นบันไดเลื่อน คนป่วยมีเสียงคลุกคลักในคอ น้ำลายเริ่มยืดออกจากปาก เยรยงพยายามเอียงตัวออกห่าง ถึงเธอจะเติบโตจากชุมชนขยะเปียก แต่ก็ไม่วายแขยง เธอใจเย็นๆนะ เดี๋ยวก็ถึงห้องพยาบาลแล้วล่ะ แต่ผู้ป่วยก็ยังตาลอยและสลึมสลือ ไม่ตอบสักแอะ อีพวกควาย จู่ๆเสียงดังลอยมาจากบันไดด้านล่าง เยรยงหันไปมองพร้อมทุกคนแถวนั้น หญิงวัยกลางคนรายหนึ่งกำลังดูหน้าจอโทรศัพท์มือถือ เสื้อผ้าสีสันฉูดฉาดลายพร้อยและรูพร้อย บ่งชัดว่าน่าจะเป็นชนชั้นขยะเปียก ไม่มีกระดานไฟฟ้าใช้ ใบหน้าบวม ผัดแป้งจนดูเป็นสีเหล็กคล้ายจะบวมขึ้นด้วยโทสะ เด็กหนุ่มที่เดินเคียงกันมาอาศัยศอกสะกิด หน้ายังยิ้มขำ แม่ประภัยเบาเสียงหน่อยจ้า กูสะใจ มึงจะให้กูเงียบทำไม ไอ้คูณ มีอย่างที่ไหนโรงงานมันก็เจริญดีอยู่แล้ว เสือกตั้งท่าจะประท้วงเลิกใช้แผนแม่บท เยรยงเบนสายตากลับมาด้านข้าง เป็นครั้งแรกที่ร่างซึ่งหิ้วปีกกันมาเริ่มขยับ เธอได้ยินเสียงคนป่วยหายใจฟืดฟาดรุนแรง เธอ สมควรแล้วที่พวกมันโดนคดีเข้าตารางกันไปให้หมด เธอเป็นอะไร คนข้างกายค่อยๆหันมา เยรยงถึงกับผงะ ไม่รู้ว่าเพราะแสงเงาหรือไร บัดนี้ผิวเผือดของเจ้าตัวมีเส้นเลือดปูดขึ้นจนเห็นสีชัดคล้ายลายหินอ่อน ตาปรือครู่ก่อนกลับเหลือกโพลง ทว่าตาดำหดเล็กเป็นจุดแทบจะเหลือแต่ตาขาว ปากอ้ามีน้ำลายเหนียวหนืดยืดลงมามากเข้า เด็กสาวเผลอผงะ หันหาเด็กหนุ่มผู้มอบหน้าที่มา แต่ปรากฏว่าขายาวๆพาเขาห่างขึ้นไปบนสถานีแล้ว เจ้าตัวคงรู้สึกถึงการถูกมอง จึงหันกลับมาที่เยรยง จังหวะนั้นเอง ผู้ป่วยขยับกายแรงขึ้นคล้ายจะสลัดเธอ เยรยงตกใจรีบยึดเจ้าตัวไว้อย่างจะใช้เป็นหลัก คราวนี้คนป่วยถึงกับยกมือขึ้นคว้าลำคอเธอแน่น ก่อนจะรู้สึกหายใจไม่ออก เด็กสาวรู้สึกว่าร่างของตัวเองลอยขึ้นจากพื้นนิดหนึ่ง แล้วก็ปลิวร่วงจากบันไดเลื่อน เสียงสุดท้ายที่ได้ยินก็คือ บ้านเมืองสงบแล้วไม่พอใจ มึงอยากจะวุ่นวาย อยากจะจุดไฟกันขึ้นมาอีกสิไอ้พวกเหี้ย ภาพตรงหน้าตัดเป็นพื้นบันไดลอยใกล้เข้ามา แล้วก็กลายเป็นสีดำดับวูบ
ติดตามหนังสือเล่มนี้ต่อได้จากร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ